ช่วงเย็นๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็ ปกติแล้วผมจะ ชอบมานั่งเล่นที่นี่นะครับผมก็ที่นี่เขาจะเรียกอ่างมาบประชันนะก็บรรยากาศเพื่อนๆดูบรรยากาศก่อน ให้เพื่อนดูบรรยากาศก่อนนะ ก็เป็นสถานที่ที่ผมมาประจำนะ ทุกวันหยุดนะครับทุกวันหยุดนะผมจะมาที่นี่ประจำ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังตกดินเลยทุกคน ก็ ชอบมานั่งเล่นนะครับวันหยุดไม่รู้จะไปไหนกันช่วงนี้ไม่รู้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกไปทำคลิปอะไรเลยครับเพื่อนๆก็ชอบมานั่งเล่นที่นี่ประจำก็เลยวันนี้ มานั่งกินซอยจุกันครับเปรี้ยวปากพอดีผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งของพี่บัวไหล เขากินซอยจุกับเราก็เลยอยากอยากกินบ้างผมกับน้องชายแบบเปรี้ยวปากเลยแบบเฮ้ยงั้นมาทำคลิปกินซอยจุกันนี่ครับเพื่อนๆมาดูนี่ <laughs> มีใครชอบกินเนื้อบ้างครับ โอ้โหเห็นแล้วแบบเปรี้ยวปากนะสำหรับคนที่ชอบกินสายเนื้อนะครับ ผมว่าซอยจุนี่เป็นอะไรที่ ต้องถูกปาก ทุกคนแน่นอนต้องถูกปากอ่าคนที่ชอบสายเนื้อแน่นอนครับกับน้ำจิ้มขมๆนะ อ่ะไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไม่ไหวละทุกคน เดี๋ยวมาลองดู มาลองดูนะนี่ครับเรามีน้ำจิ้มขมเลยนะ อันนี้ เราจะเอา เนื้อก่อนนะโอ้โหดูดิเนื้อแดงๆนะทุกคน ทุกคนดูดิเนื้อแดงๆเลยดูดิ เห็นไหม เนี่ยเนื้อแดงๆเนี่ยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบกินเนื้อนะทุกคนเนื้อดิบนะนี่เนื้อดิบนะ ลองดูนะครับซอยจุนะมาครับลองดู นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มขมนะครับ อืม อืมดูครับ เป็นไงครับเป็นไงโอ้ย เปรี้ยวปากวะล่ะ อ่าเหมือนซูชิปะซูชินะซูชิเนื้อนะครับผมมาลองดู อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยครับน้ำจิ้มได้เลย อืมใช้ได้ทุกคนใช้ได้ อืมเฮ้ยมาลองดูตับไหมกินตับไหมอ่ะ อืมนี่ครับตับนะ เขาบอกว่าตับเนี่ยมันจะหวานนะลองดู อืมนะครับตับนี่นะ อืม อ่ะ อยากกินครับอยากกินเห็นพี่บัวไหลกินแล้วผมอยากกินนะครับ อืม ได้เลย กินกับผักเนี่ย อันนี้เขาเรียกใบอะไรวะใบโหระพา บวกกับบรรยากาศนะเพื่อนๆบรรยากาศริมอ่างครับ ตรงนี้ จะมาวิ่งออกกำลังกายก็ได้นะหรือจะมานั่งชิลเหมือนผมก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมขอมานั่งชิว มานั่งกินซอยจุให้เพื่อนๆดู คลิปนี้ก็เลย อยากจะมันแบบกระตุ้น กระตุ้นต่อมอยากของของคนที่ ชอบแนวอาหารอีสานนะครับชอบแนวเนื้อดิบเหมือนผมนะ ลองมาดูคลิปนี้ ผมว่าเพื่อนๆต้องน้ำลายไหลตามผมแน่นอนเลยเฮ้ยเดี๋ยวลองมากินตัวนี้ดูอันนี้เป็นผ้าคีริ้วใช่ป่ะ ใช่ป่าวะอันนี้ผ้าคีริ้วฟอกป่ะ
อันนี้ อันนี้
ผ้าคีริ้วไหมหรือว่าเรียกอะไร
ไม่ค่อยจัก
ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่อันนี้ตัวนี้อร่อยเหมือนกันนะมันจะกินมาแล้วเวลามันจะมันจะกึดๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่ามันคืออะไรเม้นบอกผมหน่อยนะ ว้าวโอเคนะโอเคนะ ว้าว เป็นอะไรที่แบบ ใช้ได้อ่ะ อืม แล้วนี่นะ นี่คืออะไร
อะไรสามพันกีบหรืออะไรสักอย่าง
เหรอ
ไม่ค่อยรู้จำไม่ได้
นี่ไม่ใช่ผ้าคีริ้วอ่ะนี่มั้งผ้าคีริ้วเนี่ย
อืมมีแบบปลาคิริ้ว
<laughs>
แบบ
ชอบกินนะแต่ไม่รู้เขาเรียกอะไรเพื่อนๆตัวเนี้ย น่าจะเป็นผ้าคีริ้วแหละ ดำๆเนี่ย เอ๊มาทุกคนวับ กับน้ำจิ้มขมนะ มันเข้ากับน้ำจิ้มขมมากเลยอะ ว้าวเขาให้ว้าวเขาให้ อือหือ กินกับพริกหน่อยนะ อืม พริกแม่งโคตรเผ็ดเลย อืม กินกับผักกินกับกระเทียม ได้หมดแก้ม
ก็อร่อย
ก็อร่อยก็อร่อยอยู่ครับ
อืม แบบซี่
มันจะมี
น้ำอารมณ์กินกันน้ำอารมณ์ก็อร่อย
กินกับน้ำก็อร่อยนะมาขออีกดอกหนึ่ง ว้าว ผมว่ามันกินแล้วมันรู้สึกตอนนี้รู้สึกคาว
เนื้อสด
ว่ามันเหมือนเนื้อซูชิเลย <laughs> มาเพื่อนใครชอบนะใครชอบสายเนื้อนะมาครับมา อืม บรรยากาศยามเย็นอย่างนี้ครับ ออกมานั่งชิว ออกมานั่ง มานั่งแก้มนะ มันขาดว่ะ มันคาว
อืม
เนื้อสดเป็นธรรมดามันคาวเพื่อนๆ เดี๋ยวหาอะไรตัดคาวหน่อยนะ โห ละมูลปัว แถวบ้านผมเขาเรียกละมูลปัวใช่ป่าวะ ใช่ไหม ร้อนท้องเลยอ่ะ เออว่ะมันเข้ากันว่ะ มันเข้ากับ ตัวนี้เลยอ่ะ ตัวนี้ตัดคาวได้เลยอร่อยครับเพื่อนๆเฮ้ยแต่ผมชอบตับอ่ะเมื่อกี้กินกินตับไปแม่งหวานอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิ นี่นะ อืมดูดูดู อืม ตามด้วยเนื้อนะ เอาคำใหญ่ๆหน่อยไหมไม่ได้คำใหญ่แม่งเหนียว ต้องค่อยๆกินครับนี่ อย่างนี้เลยทุกคน นี่คือซูชิ บ้านเรานะครับซูชิประเทศไทยนะ ไม่รู้คนญี่ปุ่นเขากินแบบเราหรือเปล่านะ
ซูชิภูทร
เหรออีสานอีสานนี่เออบ้านอีสานเอาหนึ่ง สอง วับหูย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ไปใหญ่ไป <laughs> โอเคลองดูดิคำใหญ่ๆดิมันจะเป็นยังไงหนึ่งสอง อุ้ย คนดูทุกคนดูข้าวคั่วนะไม่หอมหอมกลิ่นข้าวคั่วมากเลยทุกคน มาหนึ่งสอง อืม กินคำใหญ่เกินไปว่ะ แต่อร่อย พอเราเคี้ยวเสร็จมันหวานเนื้อมันหวานอืม ต้องตัดกับผักด้วยนะ ตัดกับผักนี่อร่อยได้เลย มา ผมชอบมากเลยบรรยากาศอย่างเงี้ย วันหยุด ของเพื่อนๆชอบไปทำอะไรกันบ้างครับ แต่วันหยุดของผม ผมก็ชอบชอบออกมานั่งชิวๆนะจริงๆตรงนี้ผมนั่งผมนั่งประจำนะผมมานั่งประจำทุกทุกครั้งที่หยุดนะแล้วก็ มาหาและชอบหาอะไรมากินนี่แหละชอบหาของกินมากินแต่แต่ว่า ยังไม่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลย บรรยากาศตรงนี้ได้นะบรรยากาศแบบโอเคเลยอะ บรรยากาศอ่างมาประชันนะ อากาศดีครับ ลมเย็นสบายดี ชอบตรงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเพื่อนๆสวยมากเลย หนึ่งสอง นี่ครับ เจอน้ำจิ้มขมบ้านเราเข้าไปนี่อร่อย สำหรับใครที่ชอบสายเนื้อนะ ชอบกินแนวนี้นะครับดูคลิปผมแล้ว ลองไปทำกินกันดูนะ หรือใครอยู่แถวนี้อยากมานั่งเอาบรรยากาศเหมือนผมนะ ลองมานั่งกันดูครับ อ่างมาประชัน บรรยากาศอย่างนี้เลยเพื่อนๆ แก้ข่าวแก้ข่าวหน่อย วันนี้วันหยุด หมดไปอีกวันเพื่อนๆ นอนทั้งวันเลย อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยยังไม่รู้เลยมันมันเรียกอะไรเนี่ย
ผักเคดูป่ะ
ไม่รู้ว่าปลากิริ้วนี่เขาบอกดำๆนี่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเรียกอะไร
แล้วก็
จำมาเถอะเพื่อนๆคนไหนรู้นะบอกผมหน่อยนะ ว้าว อืมอืม อืม อร่อย ผมว่าต้องอย่าไปจิ้มเยอะนะ ค่อยๆค่อยๆเอา ชิ้นประมาณประมาณประมาณคำนะ มันจะเคี้ยวง่ายนะทุกคนนี่นี่แหละมั่งผ้าคีริ้วเนี่ยผ้าคีริ้ว แน่นอน วับเขาให้ โอเคทุกคน พร้อม มึงยังกลืนน้ำลาย <laughs> ไอ้ตากล้องกลืนน้ำลายเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นน้องใจเย็นน้อง อือ
เสียง
แม่งเหนียวตัวนี้เหนียว
อืม
ไม่เหมือนเนื้อ เนื้อจะเคี้ยวง่ายแต่นี่เหนียว เนื้อก็ตับ หวาน อือเคี้ยวยาก ใส่กระเทียมหน่อยนะได้เลย อืม อืม เอ้ย บรรยากาศสุดชิลมากเพื่อนๆวันหยุดสุดชิลนะ บรรยากาศมาให้เพื่อนดู เอาซอยจุ๊มาให้เพื่อนดู อะไรมึงยักคิ้วทำไม ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมึงได้กิน <laughs> ใจเย็น ตากล้องมือสั่นอะใจเย็นใจเย็น กินน้ำลายใช่ไหม มา ขออีกสองคำ เฮ้ยใจเย็นขาวใจเย็นเว้ย ขออีกสองคำนั่นทุกคน นี่ครับ เนื้อผมว่าเนื้อแม่งเนื้อผมซื้อมาโดนอ่ะซื้อซื้อมาถูกอ่ะ มันเคี้ยวง่ายมันไม่เหนียว โอเคนะโหจิ้มไปเลยครับน้ำจิ้มเยอะๆหน่อยเอาโกยเลยครับโกยเนี่ยโกยเอาเขาเรียกว่าอะไรข้าวคั่วข้าวคั่วนะหอมๆเนี่ยเอา เบิบ เบิบ ว้า อืมโอ้ยสุโคย สุโคย อืม ใช้ได้ ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณบรรยากาศดีๆครับขอบคุณโลกใบนี้ แล้วขอบคุณ ตัวกู ที่อยู่ถึงทุกวันนี้ ขอบคุณมากครับ อ่ะมาเพื่อนๆคำสุดท้ายแล้ว ไอ้มือกล้องมันอยากกินแล้ว มันส่งซิกจังเลยอ่ะเดี๋ยวเอาตับนะ เอาตับสองอันเลยดีกว่า โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลาไปจากตับ เดี๋ยวผมจะลาไปด้วยการกินตับนะครับอืมตับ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 นะนี่เอาข้าวคั่วมาหน่อยนะ วับเขาให้ มามา อืม ได้เลย ไม่ผิดหวัง โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ ใครดูแล้วชอบใจ ก็ลองเอาไปทำกินนะ ดูแล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากส่งดาวสนับสนุนช่องผมก็ส่งมาได้นะครับ สำหรับเพื่อนซีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เฮ้ยบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศนี่ปิดปิดคลิปด้วยบรรยากาศไอ้น้อง แล้วเอากีตาร์มา แล้วพวกกีตาร์ไป